หมู่เจ้ามื้อนี้ บรรยากาศดีคัก ไปหาไดงัวเข้าคอกก่อน บรรยากาศทั้งค่ำทั้งเย็นแหม เย็นคัก แล้วสิแวะไปเก็บผักอยู่สวน แตงข้อยงามงาม แตงอิหยังเกาะเขาเจ้าเอิ้น ดกดกเดะนี่ กรอบกรอบ อิหยังเกาะ หยกขาวติ แตงพันธุ์หยกขาว แซ่บแซ่บ หวานกรอบ มาตกถืกกับบรรยา อันนี้บรรยากาศเย็นเย็นจั่งซี้นะ แตงบอกเลยว่าแซ่บคัก กล้วยข้อยก็สุกคาเครือ ห่อไว้เดะนี่ คันซั้นบ่ได้เดะ อันนั้นกัดกินเบิด นกมากินเบิด มะเขือก็ดกดก สิเอาเมือไว้ได้บ่บุนี่ รถซาเล้งข้อยสิบ่เต็มมอกอกอยู่ติ